โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับรายการ เอ็ม ซี ปุน เอฟ ซี Gamer นะครับ วันนี้ผมก็จะมา เล่น เอ้ย จะมารีวิว mod กันนะครับ ซึ่งวันนี้เป็น mod เกี่ยวกับปืนนะครับ โอเค แต่เราจะไม่เดี๋ยวเราจะค่อยสอนวิธีโหลด mod ทางอันนี้นะครับ เอ็ม ซี พี อี ครับเพราะผม เดี๋ยวผมกะ อันนี้ผมโหลดมาเล่นๆเฉยๆครับ นะ อันนี้ โอ้ย ไม่ใช่แล้วตกใจเลยตู
ตกใจฮะ
นึกว่านึกว่า creeper อยู่หน้า
เออกลัวคิดว่า creeper อยู่ข้างหน้า โอเคสกตกใจ skin ตัวเอง
ตกใจนะเออ
โอเคนะครับ ซึ่งก็จะมี mod ปืนเนี่ย โอ้ เดี๋ยวขอแป๊บนึงขอตัดแป๊บหนึ่งนะครับไปเปลี่ยนใหม่ก่อน โอเคครับ กลับมาแล้วครับ มันหายไปแล้วครับ mod ปืนก็จะมี นี่ครับ เป็นปืนนะ อันนี้เป็น
ช็อตกันบอก
ไม่ใช่ ฮะอันนี้อะไรเนี่ย อ้าว ผมไม่รู้เลยนะเนี่ย มันมีแบบนี้ด้วย support อะไรเนี่ย Click for update อะไรเนี่ย เดี๋ยวขออ่านก่อน โอเค มันไม่มีอะไรหรอกครับ ส่วน เราจะมารีวิวปืน เราจะมาลองรีวิวปืนอันแรกเลย เอ สิบสอง ครับ ปืนเนี่ยครับ มันจะยิงได้โดย ทำไมปืนมันยิงไม่ได้วะ สงสัยอยู่ เนี่ยครับ
ชิบ
โอเค เราจะมารีวิวปืนแรกกันเนี่ยคือ เอ็ม พี ห้า ครับ โอเคครับ ปันครับ เนี่ยครับ ปุ่มด้านซ้ายนี่คือปุ่มอะไรครับ ปุ่มไฟ
ผม
ผมอ่านถูกครับ แต่มันยิงยังไงครับ กด คุณกดให้หน่อยครับ อ่ะ ลองกดปุ่มไฟครับ โอ้ มันไม่อย่างนี้นี่เองอ่ะ
ส่วนปุ่ม
โอ้โห แต่มันก็เกิดบั๊กนิดนึงนะฮะ
เอ อันนี้ซูมครับซูม
อ่ะ อันนี้อะไร สออันนี้ซูมนะ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะ อืม อ่า เจ๊กดมั้ง โอ้โห กดค้างเลย
เฮ้ยแต่แต่
กดค้างดิ
กดไม่ได้
เอ้ยเดี๋ยวนะครับเมื่อกี้ผมเจออะไรเนี่ยแหละ
อะไรครับพี่ฟัง
ครับ
นี่เหรอครับ
นี่ครับหน้าไม้ครับ
อ๋อ หน้าไม้ผมแนะนำนะ
หน้าไม้อ๋อหน้าไม้โอ้โหเหมือนธนูมากนะแต่มันไม่ใช่นะครับ
โอเค แล้วผมก็จะมาแนะนำสไนกันนะครับ โอเค อันนี้อะไรผมเอาออกมาก่อนนะ โอ้โหตกใจ
เออ
เชื่อแล้ว
อ๋อ มันมาติด อันนี้ครับ
เออ
จะเป็นสไนนะครับ สามารถเล็งได้ครับ แล้วก็สมจริงมากครับ นี่ครับ
โอ้ย
โคตรสมจริงเลยฮะ เออ อ้าวโอ้โห หน้าบิด โอ้โห
เอ๊ะ
เอาสนาบิด
หน้าผิดกัน
ผมผมขอ
อ่าหน้าผิดกันทั่วหน้าผม
ผมขอลองใช้อันนี้ครับ
อ๋อเดี๋ยวลองให้คุณปันใช้หน้าไม้ดูครับ หน้าไม้
อ่า มายิงหมูตัวนั้นฮะซึ่งบ้ามาก
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เห็นนะ
เขาไปหาน้องหมู
จะเข้าไปหาทำไมครับมึงยิงกัน
สวัสดีจ้า น้องหมู
เราขอโทษนะ
เราขอโทษนะ
ปัญญาอ่อนแหละ
บ๊ายบาย
โอ้โอ้โห
ก็แรงอยู่นะครับอ่า
โอ้
โอ้
มันติดระเบิดด้วย เดี๋ยวอันนี้อะไร เอ็ม เจ็ดสิบสอง
ปืนพกเหรอครับ
ผมรู้แล้วครับ
จะเป็นปืนละ
มันคือปืนอะไร
ปืนบอมครับ ปืนอะไร
โอ้ผม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมนึกอะไรออกอะ
ใช่ไหมครับ
มันเหมือนมีธนูอะนะครับ
เนี่ยเนี่ย
โอเค
ที่ผมทำมันมันไร้สาระมาก
เออสายสักอ่ะ อ่ะเดี๋ยวลองเล็งดู เล็งมันก็ปกตินะฮะ แต่อันนี้จะเล็ง
อืม
ซูมได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะฮะ
อือหือ
โอเคเดี๋ยวเราลองมาปืนอีกสักสองสามปืนนะฮะ อ่ะ
อ่ะผมขอเลือกผมขอเลือก
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีตอนนี้ครับมี
เอามีระเบิดด้วยเหรอ
มีระเบิด มีกล้องส่องทางไกลนะฮะแล้วก็
ฮะมีระเบิดด้วยครับ อันนี้มันจะขึ้นมาจังเลยนะครับ
มีระเบิด อันนี้เกาะ
กระจกฮะไอเนี้ย
เกาะเกาะ
ก็
เอ้ย
คนนี้
ใช่ใช่อันนี้เป็นเกาะนะ
เกาะกันกระสุนฮะ
จะมี
อ่านะครับ
จะมีติดเอฟเฟกต์นะฮะ ก็คือ slowness กับ เกาะใช่ไหมครับ ปัน
ใช่ครับ
โอเคเป็นเป็นเกาะดีๆนั่นเองนะครับ
อืมใช่ครับ
โอเค อ่ะ อันนี้น่าสนใจที่สุดแล้วครับ มันเป็นปืนที่โคตรแรงครับเดี๋ยวดูว่า
บอมใช่ไหมครับ ใช่บอมไหมครับหน้าทำแบบนี้ โอ้โห
เป็นปืนทรงพลังครับ
มันเหมือนยิงออกมาเป็นธนูอ่ะ
ใช่ มันเหมือนยิงออกมาเป็นธนูนะ เออ
งั้นเดี๋ยว
คุณคุณต้องเบาเสียงเกมลงไปหน่อยนะเพราะเดี๋ยว
เอาน้ำทะลักครับน้ำทะลักครับ
โอเค
งั้นเดี๋ยวผมขอทำดู
อ่ะไปลองยิงดิ
นี่คืออะไร
อันนี้มันขึ้นจากมาจังเลยนะ
เดี๋ยวนะ อ่ะ คุณปัน เดี๋ยวให้คุณปันกดอ่ะ
มันขึ้นหาพี่มึงเหรอครับ
กดดิ
โอ้โหว้ากันทั่วหน้าเลยนะ
มันได้ยินไหมอ่ะ
แล้วมึงนะผมเปิด
เอ้ย ปันปันปรับเสียง
เดี๋ยวเครื่องเป็นห่าครับ
เออ
โอ้ย
ขออภัยด้วยครับแป๊บนึงครับ
โอเคครับขออภัยด้วยนะ
แป๊บนึงเมื่อกี้มันแหลกนะครับผมมันแหลกไหมนะครับ
โอ้ค้างครับ
แหลกครับผมรอรอสักครู่ครับแป๊บนึงครับ
โอ้โห โอเค โอ้ มันใช้คนจะแลกมา โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันใครชอบก็อย่า
มันแหลกครับผมมันแหลก
ใครใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะ ชอบมากๆให้กด subscribe เลยนะครับ โอเคครับวันนี้
แสนซับครับแสนซับ
เจเบาๆ วันนี้นะฮะ ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ไปก่อนแล้วกัน เพราะเกมมันค้าง เออ ถ้าเกิดเสียงมันดังไปก็ขออภัยด้วยนะครับ อืม มันมันก็ไม่ได้ค้างอะไรขนาดนั้นหรอกนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
เจอกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ